จืดจืด การที่ผมไม่มีเงินช่วงนี้ก็ดีเหมือนกันแหละ ก็คือได้เห็นธาตุแท้ของคน ญาติพี่น้องมิตรสหาย เพื่อนฝูง ถ้าวันหนึ่งผมมีก็ ผมก็ไม่มีเพื่อนที่เหี้ยแบบนี้เหมือนกัน แล้วผมก็ไม่มีญาติที่เหี้ยแบบนี้เหมือนกัน ผมอยู่ในอำเภอนี้ เติบโตในอำเภอนี้มาตั้งแต่เล็ก เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เล็ก ก็คือทุกวันนี้ผมเห็นธาตุแท้ของพวกเขามาปีกว่าแล้ว ก็คือวันที่ผมทำงานมีทุกสิ่งทุกอย่าง ก็มีแต่คนเข้าหาคุยดีด้วย ทุกวันนี้ไม่มีเงิน หมามันยังไม่มองเลย หมามันยังเห่าเลย อันนี้คือความจริงของสังคมไทยนะ ก็คือการที่ไม่มีอะ เราได้เห็นธาตุแท้ของคน การที่ไม่มีวันนี้ไม่ใช่ว่าวันหน้ามันจะไม่มีนะ การที่เป็นหนี้มันไม่ได้อยู่ทั้งชาติทั้งปีทั้งชีวิตเรานะ ถ้าเราขยันทำมาหากิน ขยันใช้หนี้ วันหนึ่งก็ต้องหมดนะ โอเค ถ้าใครเคยผ่าน 2540 มา แล้วก็มีเพื่อนดีๆ ก็โอเค เพราะทุกคนเกิดวิกฤตหมด แต่ตอนนี้ผมเกิดวิกฤตกับตัวผมคนเดียว ผมได้เห็นธาตุแท้ของคน การที่ผมไม่มีวันนี้ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีตลอดไป เงินผมเคยพูดแล้วมีขึ้นมีลง ชีวิต กราฟชีวิตมีขึ้นมีลง ก็คือทุกวันนี้ผมก็หาทุกวิถีทางอยู่ ผมได้ยินทั้งเสียงหัวเราะเยาะเย้ย เสียงคำดูถูกเหยียดหยาม ทำสีหน้าเหยียดหยามดูถูก มารยาทเหยียดหยามดูถูก ก็คือไม่เป็นไรอะ ผมไม่โกรธ ถ้าวันหนึ่งผมมีขึ้นมาแล้วคุณไม่มี ผมก็พร้อมไม่ให้ความช่วยเหลือเหมือนกัน จำวันนี้ไว้ให้ดีนะ ทุกคนแม่ละมาดนะ จำวันนี้ไว้ให้ดี วันหนึ่งคุณเกิดวิกฤตกับชีวิตคุณ แล้วอย่ามาถามหาผม ไปถามหาญาติพี่น้องคุณที่คุณพูดดีด้วยก็แล้วกัน วันที่คุณไม่เจอกับตัว คุณไม่มีทางรู้หรอกว่ามันรู้สึกไง จำไว้นะ อย่าไปดีกับทุกคน เพราะทุกคนว่า ถ้าคุณเจอกับตัวนะ วันที่คุณไม่เหลืออะไร คนที่ไม่มีอะไรสักอย่าง แล้วใครเขาช่วยเหลือคุณ ใครอยู่สนับสนุนคุณ ถ้าคุณมีขึ้นมา คุณจงนับถือคนนั้นไว้มากๆ คือผู้มีพระคุณของคุณ แต่ถ้าคนไหนดูถูกเหยียดหยามคุณ คุณจำไปทั้งชีวิต เพราะคนนั้นคือ คนที่ทำให้คุณเจ็บใจในวันที่คุณไม่เหลืออะไรสักแม้แต่อย่างเดียว ถ้าคุณมีขึ้นมา ก็คือ หนีออกห่างๆบุคคลนั้นไว้ให้ดี โอเค จำไว้นะ การที่เราไม่มีอ่ะ จะได้เห็นธาตุแท้ของคน ไม่ใช่ว่ามีโรยด้วยกลีบกุหลาบ มีตลอด ก็คือจะไม่ได้เห็นธาตุแท้ของคน โอเค เข้าใจ เตือนทุกคนไว้ด้วย